เรื่องเก่าเล่าขาน Thai Media Fund สร้างสรรค์สื่อดีหนึ่งอำเภอหนึ่งเรื่องเล่าท้องถิ่นของเราตำนานเก่ายังมี เรื่องเก่าเล่าขาน Thai Media Fund สร้างสรรค์สื่อดี เรื่องเก่าเล่าขาน Thai Media Fund สร้างสรรค์สื่อดีหนึ่งอำเภอหนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งเรื่องเล่าท้องถิ่นของเราตำนานเก่ายังมี
ขอสาธกยกตำนานมาเล่าขานคลายเครียดเป็นหนังรักแนวพีเรียดช่วยคลายเครียดเป็นอย่างดีณจุดเกิดเหตุเขตนั้นคือวัดเขาบันไดอิฐมีเขากิวอยู่ใกล้ชิดเป็นที่สถิตปูชนีมีหนุ่มใหญ่นายหนึ่งหันมาพึ่งพระศาสนาด้วยแรงแห่งศรัทธาจึงเป็นมหาเศรษฐีอยู่ในศีลกินในธรรมประพฤติตามอริยสัจฝึกธรรมะปฏิบัติว่าเพื่อขจัดโลกีแต่การเกิดมาเป็นคนก็ยากจะพ้นไปได้เมื่อสอนรักมาปักใจก็ยากที่ใครจะหลบลี้เมื่อเศรษฐีมีหัวใจจะรักใครก็ไม่ผิดที่วัดเขาบันไดอิฐมีข้อคิดเป็นอย่างดีท่านเศรษฐีจึงปันใจมีหญิงใหม่อีกหนึ่งเมียเฝ้าพนอคลอเคลียนางก็เป็นเมียที่ดีให้เกียรติและนับถือไม่แย่งยื้อกับเมียใหญ่คอยปรนนิบัติรับใช้จนเมียใหญ่เข้าปราณีนางเจียมตัวเจียมตนเพราะว่าเป็นคนมาทีหลังไม่มากเรื่องเครื่องระคางทำทุกอย่างได้ท่วนที ท่านเศรษฐีนั้นเลื่อมใส มั่นคงในพระศาสนาหวังนิพพานในภายหน้าตามพระมหาชินสีจึงคิดแล้วคิดเล่าถึงยอดเขาบันไดอิฐอยากสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สถิตเจดีย์เมื่อคิดได้ดังนั้นก็จัดการไม่ชักช้าจึงสร้างเจดีย์สีสง่าไว้บนมหาคีรีดูใหญ่โตโออาสูงเทียมฟ้าเทียมเมฆดังสวรรค์สรรเสกเขาให้เป็นเอกในถิ่นที่ จึงสั่งเสียกับเมียรักถ้าพี่ต้องจากโลกไปให้เอาอัฐิบรรจุไว้ที่ภายในเจดีย์ขอให้น้องทั้งสองคนมันสร้างกุศลทอดกฐินแล้วกรวดน้ำให้พี่กินในยามที่สิ้นชีวีเมื่อเมียรักฟังคำต่างก็น้ำตาไหลมาสั่งเสียเมียทำไมเรื่องความตายพันนี้นายเศรษฐีจึงสอนสั่งว่าอนิจจังสังขารยากที่ใครจะทัดทานอยู่ให้นานเป็นร้อยปี ฝ่ายสองสี่ภรรยาจึงปรึกษากันจริงจังจะสร้างโบสถ์กันคนละหลังประกบข้างกับเจดีย์โบสถ์อยู่ทางทิศไหนสร้างโบสถ์ใครกันก่อนฝ่ายเมียหลวงเจ้าหล่อนจึงเอ่ยสุนทรวจีทิศตะวันตกนกนอนเมียมาก่อนต้องได้ตั้งส่วนเมียน้อยมาทีหลังต้องไปสร้างที่ทิศนี้สร้างที่ทิศบูรพาตามวาจาของเมียหลวงฝ่ายเมียน้อยไม่ทักท้วงจึงลุล่วงไปด้วยดีความเสียสละปรองดองของทั้งสองภรรยาดูแบบอย่างเขาสร้างมาตามภรรยาของเศรษฐีถึงสิ้นผัวมรณาสองภรรยายังรักใครไม่มีเรื่องเครื่องระคายให้อับอายประชาชี
จบตำนานเก่าแก่ให้เหลือแค่แง่คิดให้ท่านผู้ชมลองคิดให้ถ้วนทีหนึ่งอำเภอหนึ่งเรื่องเล่าเป็นเรื่องเก่าอีกหนึ่งเรื่องของท้องถิ่นอำเภอเมืองที่ลือเรื่องในเพชรบุรี เรื่องเก่าเล่าขาน Thai Media Fund สร้างสรรค์สื่อดี เรื่องเก่าเล่าขาน Thai Media Fund และสร้างสรรค์สื่อดีหนึ่งอำเภอหนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งอำเภอหนึ่งเรื่องเล่าถิ่นของเราเรื่องเก่ายังมี